อาการเวียนศีรษะ เวียนศีรษะเนี่ยก็มีทั้งประเด็นทั้งเกิดจากสมอง แล้วก็ประเด็นประเด็นทั้งเกิดจากทางสมอง อันนี้มายังคะภาพมา ต้องคอยลุ้นตลอดนะคะ คือสมองส่วนการทรงตัวเนี่ยอยู่ท้ายทอยข้างหลังตรงนี้ค่ะนะคะ เรียกว่า cerebellum นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับก้านสมอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ย ก็คือประสาทตรงนี้อาจจะทำงานผิดปกติด้วยสาเหตุอะไรต่างๆ ก็ตามที่ได้กล่าวไปนะคะ หรืออาการเวียนศีรษะอาจจะเกิดจากที่หูก็ได้ เพราะว่าสมองส่วนการทรงตัวที่เรียก cerebellum เมื่อกี้เนี่ยนะคะเขาเชื่อมมาต่อกับหูชั้นใน ที่เราเรียกโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน เพราะว่าในหูชั้นในเราเนี่ยรูปร่างคล้ายๆก้นหอยอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงเหมือนกัน เป็นตัวที่เวลาเรา เอี้ยวเปลี่ยนท่าเนี่ยนะคะ ขยับไปมาเนี่ยก็เป็นตัวรับความรู้สึกแล้วก็ส่งไปให้แปลสัญญาณที่สมองอีกที เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหูชั้นในผิดปกติ หรือว่าเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับหูชั้นกลาง เป็นหูน้ำหนวก หรือว่ามีปัญหาอุบัติเหตุกระแทกอะไรแถวนี้เนี่ยนะคะ หรือก็จะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนได้ อันนี้ก็เป็นโรคของทางหูเข้าไป พวกนี้มักจะมีอาการทางหูร่วมด้วยนอกจากหมุนนะคะ เช่นหูอื้อ เสียงดัง การได้ยินลดลงนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นโรคของความเสื่อมของสมอง คือสมองที่เสื่อมเนี่ยนะคะหลายโรค เช่นอัลไซเมอร์นะคะ โรคโพรงน้ำในสมองโตนะคะ เรื่องพาร์กินสันนะคะ หรือโรคหลอดเลือดสมองเอง พวกนี้จะไปมีผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติ พอเป็นไปนานๆเนี่ยระบบประสาทอัตโนมัติจะทำงานปกติ ทำให้การหดตัวขยายตัวของหลอดเลือดเนี่ยผิดปกตินะคะ ก็มาด้วยอาการวูบได้นะคะ ทีนี้เวลาเรามีโรคต่างๆเนี่ย การเทคนิคการตรวจเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากตรวจร่างกาย นอกเหนือจากการส่งแลบ พื้นฐานเนี่ย การตรวจเฉพาะทางสมองก็คืออย่างทำสแกนคอมพิวเตอร์นะคะ เครื่องสแกนก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เครื่องโล่งๆกว่ากันนะคะ ก็ได้ภาพสมองดูว่าอันนี้เป็นเนื้อสมองตาย ก็จะเห็นสีดำๆลักษณะอย่างนี้ หรือว่านี่เป็นเลือดที่ออกมาในชั้นเยื่อหุ้มสมองนะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็คือเป็นเครื่องสแกนนะคะ เอ็ม อาร์ ไอ หรือเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสร้างเป็นภาพออกมา ก็จะเป็นลักษณะเป็นอุโมงค์ จริงๆบางทีบางเครื่องจะเป็นอุโมงค์ปิดนะคะ ยาวกว่านี้ลอดเข้าไปในอุโมงค์ทั้งตัว ก็จะสร้างภาพออกมานะคะ ก็จะดูได้ทั้งจากสมองหรือว่าตัวกระดูกต้นคอได้ด้วยนะคะ